สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมบรรยากาศคาเฟ่สุดชิล เดอะวิว at กิ่วม่วง จังหวัดน่าน วิวดีมาก ๆ เลยค่ะ ร้านจะอยู่บนไหล่เขา เส้นทางสันติสุขบ่อเกลือ เวลาที่เราไปเที่ยวน่าน จะไปบ่อเกลือผ่านถนนหมายเลข สาม เราจะต้องผ่านร้านนี้ก่อน แนะนำให้แวะจิบกาแฟชมวิวก่อนนะคะ ร้านโปร่งโล่งอากาศบริสุทธิ์ มีจุดให้ถ่ายรูปหลายมุมเลย ถ้าใครปั่นจักรยานขึ้นมานะคะ ก็มีที่จอดจักรยานด้วยค่ะ การตกแต่งร้านก็เป็นสไตล์ล้านนาที่เข้ากับธรรมชาติได้ดีมากๆเลย มีที่นั่งให้เลือกหลายโซน อากาศดีมากๆ จะเลือกนั่งด้านบนร้านหรือที่ซุ้มต่างๆก็ย่อมได้ เครื่องดื่มของเขาก็รสชาติโอเคเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะคะที่มาเที่ยวน่านแล้วต้องแวะเช็คอิน เดอะวิว at กิ่วม่วง เส้นทางขึ้นสู่ถนนโค้งหมายเลข สาม ที่จะไปบ่อเกลือ แวะเช็คอิน เติมพลังความสุขให้กับตัวเอง สุขกับการกินที่ เดอะวิว at กิ่วม่วง จังหวัดน่าน สวัสดีค่ะ